ขอต้อนรับเจมีไนน์โฟร์ท และนี่คือพรีเซนเตอร์คู่ใหม่ของเรานะครับ รับซัมเมอร์สุดปังของโออิชิขอเสียงปรบมือให้กับเจมีไนน์และโฟร์ทอีกครั้งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไง ขึ้นมาแต่ละรอบแล้วก็โหสว่างวับทุกรอบเป็นไง
กับเสียงดังสนั่นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะที่สี่แยกราชประสงค์ก็ได้ยินเสียงกรี๊ดของงานเราด้วยสวัสดีจ้า
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ขนาด โหมันดังไปถึงตรงนู้นเลยเหรอคุณกัจจิ
เพราะมันดังไกลกว่านั้นได้อีกค่ะคุณขา
เพราะฉะนั้นดังกว่านี้ได้อีกนะ
ได้เลยจ้านะคะ และเรามาคุยกันหน่อยดีกว่านะคะพรีเซนเตอร์คู่ใหม่นะคะของ
ดีจ้ะ
ครับ
โออิชินะคะรับซัมเมอร์สุดๆเลยนะคะเจมีไนน์และก็โฟร์ทนะจ๊ะรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ของโออิชิคะ
โอ้โห ดีใจครับ เป็นเกียรติครับ เป็นเกียรติ เพราะว่าโออิชิอยู่คู่คนไทยมานานมากครับ แล้วก็ดื่มมาตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็วันนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
แล้วก็ได้มา ปลดปล่อย หรือว่าปลดปล่อยเลยเหรอ
ปลดปล่อยเลยเหรอ
ปลดปล่อยของดีๆเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็ได้อยู่ได้อยู่พี่ว่าได้ความสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
ปลดปล่อยความสดชื่นของทุกคนออกมาด้วยโออิชิครับ ก็ดีใจครับที่เป็นสื่อกลางผ่านให้ทุกคนครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วโฟร์ทล่ะครับ
ครับก็คล้ายๆเจมีไนน์นะครับดื่มมาตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วก็เซอร์ไพรส์ตรงที่โฆษณาครับน่ารักมากเลยเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมครับใช่แบบว่าจะเป็นการรวมตัวกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าไฟฟ้าช็อตมีปิกาจูออกมาอะไรเงี้ย
ใช่ไหม เห็นแล้วครับ
ค่ะ
ครับใช่
ถูกเนี่ยก็เลยอยากรู้ว่าตอนถ่ายทำเนี่ยเบื้องหลังการทำมีอะไรสนุกสนุกมาเล่าให้เราฟังหน่อยไหมเพราะเชื่อว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยต้อง spark joy แน่นอนน่ะ
โอ้
ถูกต้อง
สนุกสนุกเหรอครับสนุกมากเพราะว่าเราไปถ่ายที่ภาคเหนือเลยน่าจะ
ครับ
Yes.
เป็นเชียงราย
โอ้
เป็นแบบเขาเรียกว่า
ขึ้นเหนือขึ้นเหนือ
ไร่ชาครับไร่ชาใช่แล้วก็เป็นก็บอกว่าถ่ายทำก็ปกติครับ
อ่าค่ะ
ครับ
โฆษณาปกติแต่ว่ามันจะพีคตรงที่
ยังไงฮะ
เราเนี่ยต้องนอนที่นู่นใช่ไหมใช่แล้วก็
ใช่ ไม่เอาไม่อย่าเอานะ
เดี๋ยวเอาคุยกันก่อนว่าเล่าได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่มันไม่มีอะไรก็แบบว่า
อ่า โอเค
มันที่นู่นอ่ะ
เนี่ยมันดูมีอะไรขึ้นมาแล้ว
กอง
เหมือนเป็นการค้างคืนกันใช่ไหมคะ
ใช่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 
ใช่เป็นค้างคืน
หลังจากนั้นเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
แล้วไงฮะ
ก็คือแบบว่ามันก็จะเลิกกองดึกประมาณ4-5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ปกติกองโฆษณาเนาะ
จ้ะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีเรื่องแบบว่ากุ๊กกุ๊กกูครับ
เฮ้ย
อุ๊ย เราได้ไหมขออนุญาตนะคะขอพื้นที่นี้ขออนุญาตในนึงสามารถเราเรื่องกุ๊กกุ๊กกูอันนี้ได้ไหม
ก็คือไปโรงแรมแล้วมี
กุ๊กกู
ยังไง
ไก่เดินมาอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
ไม่ใช่
คือมันไม่ใช่กุ๊กอย่างนี้มั้ง
นั่นมันกุ๊กไก่ครับ
ค่ะ
โพสไม่เอากำลังตื่นเต้นเลยไม่เอานะอย่าจบอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือแบบว่าเจมีไนน์เนี่ยเขากลัวอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเออไม่กล้านอนคนเดียวอะไรเงี้ย
บรรยากาศมันวังเวงไง
ค่ะ
ใช
พอ่ไม่กล้านอนคนเดียวหลังจากนั้นเราแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีอะไร
ผมเนี่ยก็เลยแบบว่าอาสาอ่ะเจมีไนน์นอนคนเดียวไปนะ
เอาเดี๋ยวถ้าเขาไม่ไหวมันไม่ได้ใช่คำตอบก็อย่างนั้นน่ะ
ไม่มันเหนื่อยไงมันเหนื่อยไงผมก็เลยเออผมไม่ไหวแล้วเอออยากนอนอะไร
ต่างคนต่างเหนื่อยทั้งวัน สุดท้ายคุณไม่ได้ไปดูแลอะไรเขาเลยเหรอ
ดูแลตอนเช้าแล้วกัน
อ๋อ
ใช
ไม่เอาจริงๆเขาต้องให้เจ้าตัวเนี้ยมาเฉลยหน่อยว่าจริงๆอ่ะเรากลัวจริงหรือเราแค่อยากให้เขามานอนกับเราแค่นั้นเอง
่
เป็นเพื่อนกันนอนเป็นเพื่อนกันกลางคืนอะไร เงี้ย
ผมจะเท้าความก่อนว่า
อ่ะ
เท้าความก่อน
ได้
มาฟังความฝั่งนี้
ยาวแล้ว ยาว
อ่ะ
กันบ้าง
แล้วทีนี้
ใช่
ได้เบิกความ
อ่า
มันมีความวังเวงเพราะว่าด้วยความที่มันมืดแล้วตรงนั้นเป็นภูเขาทั้งหมด
วังเวง อ่าค่ะ
ไม่ค่อยมีไฟไม่ค่อยมีอะไรมันจะดูแบบวงเวงมากหลอนมาก
มืดคือมืดจริงๆเลยใช่ไหม
มืดมากๆแล้วข้างๆเป็นป่าหมดครับ
ค่ะ
มันบิ้วอารมณ์มาตั้งแต่ตอนนั้น
บรรยากาศดูวังเวงจริง
ใช่แล้วก็คือตอนที่เข้าไปในห้องเนี่ยมันจะเป็น feel โรงแรมที่เป็นเก่าๆหน่อยเป็นไม้
ไม้ใช่
อ๋อ
แล้วมันเป็นชั้นๆครับ
เก่า
ไม่ใช่แบบว่าห้องเรียงกันครับ มันจะเป็นแบบว่าเขาเนินเขาขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
แล้วก็จะมีหนึ่งห้องสองห้องค่อยๆ
ห่างๆกันด้วย
ๆถูกต้อง
ใช่ค่อยๆลงมาเรื่อย
มันไม่ใช่ feel โรงแรมแบบห้องติดกันไง
ถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ๆใช่
เรียกว่าเป็นบังกะโล
ใช่เป็นบังกะโล
ใช่ไหมคะบังกะโลมันคือเป็นห้องห้องลูกจ๋าเหมือนว่าห้องห้องนี้ไม่ใช่หมานะคะเดี๋ยวจะหาว่ามาเห่า
อะไรนะ
อันนั้นห้อง
หรือว่าอะไร
นั่นมัน
อันนี้
ค่ะ
ห้อง
ห้อง
เป็นห้องห้องบนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าต้องอธิบายปะวะ
จ้ะ
บังกะโล
บังกะโลจ้ะ
ใช่ครับมันจะเป็นบังกะโลนี่แหละครับ
เออ
แล้วก็มันเก่ามากแล้วมันดูแบบโบราณนิดนึง
อืม
ซึ่งการที่ผมจะไปอยู่ตรงนั้นคนเดียวเนี่ยผมค่อนข้างกลัว
อ๋
อ่า
พี่ฟังพี่ก็
ซึ่งเราเ
อ
กลัว
ป็นคนที่กลัวผีทั้งคู่แต่ว่าโฟร์ทเนี่ยคือจะเป็น
ค่ะ
feel นอนเปิดไฟ
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อคือนอนได้แต่คุณต้องเปิดไฟเหมือนกัน
ใช่ก็เปิดแบบว่าแพรมๆไว้นิดนึงอะไรเงี้ย
ให้มันมีสลัวสลัวหน่อย
ใช
และคุณนอนเปิดไฟไหมปกติ
่
เปิดไฟแพรมๆ
ใช่ใช่ติดนิดนึงเหมือนกันไม่เคยได้ยินใครเปิดไฟแพรม
ปกติเราจะไม่อธิบายนะคะคำว่า
เปิดไฟกัน
อ่ะ
แพรมๆใช้กับอะไรบ้างแต่ว่าใช้กับการเปิดไฟได้
ๆใช่ใช่ใช่
ค่ะ แต่ว่า
เปิดไฟ
ปกติคุณนอนเปิดไฟไหม
ไว้นิดนึง
ปกติผมนอนไม่เปิดไฟแต่วันนั้นผมเปิดไฟทั้งคืนเลย
แต่ว่ามันมีบางครั้งที่คุณต้องไปค้างอ้างแรมด้วยกันสองคนคุณใช้วิธีอะไรคนนึงเปิดไฟคนนึงไม่เปิดไฟ
เอายังไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ก็คือถึงแม้จะเปิดไฟหรืออะไร ถึงแม้ <laughs> ถึงแม้จะเปิดไฟไม่เปิดไฟเจมีไนน์ก็หลับได้ เขาเป็นคนหลับง่ายไง
อ๋อ
ก็คืออยู่ที่ไหนก็นอนได้หมดแหละ
ค่ะ
ใช่
ใช่พอตื่นมาก็มีปิกาจูมาขอย้อมใจเรา
นอนได้ทุกที่
เดี๋
ให้เราสดชื่น
ยวพี่กระชูมาเจอกันอีกแล้ว
ใช่ ใช่เพราะว่าเรามีถ่าย2 วันครับ
ค่ะ
อ๋ออีกวันก็ต้องเจอกับพี่กระชูอยู่ดี
จ้ะแล้วพี่คาชูเวลาเขานอนนี่เขานอนล้มตัวลงไปเลยหรือว่าเขามีการแบบว่าแปลงร่างอะไรไหม
โอ้โหแปลงร่างก่อนนอนด้วยเหรอ
อ๋อไม่มีเนาะไม่มีเนาะนะคะ
ผมก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้เหมือนกันเนอะ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
ว่าก่อนเขานอนเขาต้องกลับร่างเดิมเขาหรือเปล่าเนาะ
เออ
คุณคิดไหมล่ะว่าพิคาชูนอนยังไงนี่แค่เล่ามานะคะเบื้องหลังก็คือว่าสนุกสนานมากๆเลยนะคะมันมีภาพแพรมๆมาให้ดูเหมือนกันได้เป็นภาพเบื้องหลังค่ะ
น่าสนใจ ใช่ อยากเห็นน่ะ ขอ
ครับ
คุณขา
ชมขอชม
นะคะในการถ่ายภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ของโออิชินะคะของเจมีไนน์โฟร์ทเขา
เออ ครับ
ได้เลย
ขอดูนิดนึงคราวนี้
นะคะ
ได้เลยได้เลย
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค
ไหนครับ
โอ
่ะ
มาดูเบื้องหลังกันหน่อย
้มาเลย ภาพแผ่ม
มาดูซิมาดูซิ คุณสองคนลองพากไปด้วยก็ได้นะครับว่าแต่ละจุดตรงนี้คืออะไรยังไง
นี่ตอนนี้จะเป็นแบบว่าเทือกเขาที่เชียงรายนะครับผม
สวัสดีครับผม ครับ
อ่า
ๆว้าว
อาจารย์
วันนี้เป็นเด็กดอยครับกำลังจะไปเก็บชา แล้ววันนี้นะครับเรามาถ่ายโฆษณาตัวใหม่ของโออิชิกรีนทีนะครับสนุกมากๆเลยแล้วก็
โหดูบรรยากาศโดยรอบดูแบบธรรมชาติมากเลยเนาะ
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ถ่ายโฆษณาพร้อมกับปิกาจูครับ
ใช่ครับธรรมชาติมาก
โอ้โห พิกาจูไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวที่เต้นกันอยู่ตรงนี้นะครับ โห คุณดื่มท่านี้เลยเหรอ
ใช่ครับก็สดชื่นมากครับ
สุดยอด
Spark Joy Spark Joy ใช่คุณลองทำท่า Spark Joy ต้อง Spark Joy นี่แบบว่าเหมือนต้องรวมพลัง
ไหน
ฟิวชั่นฟิวชั่น
ไอฟิวชั่นฟิวชั่น
ผมว่าคุณต้องดูการ์ตูนเรื่องเดียวกับผมแน่ๆฟิวชั่นนี้
นี่ อุลตร้าแมนมาดิ
อันนี้คือผู้กำกับเหรอครับ
อันนี้คือผู้กำกับครับ
โอเค ถึงจะอยู่กลางแจ้งแต่ว่าผิวพรรณอะไรคุณดูผ่องใสไม่มีเหงื่อไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้นี่ไปเก็บใบชา
เก็บใบชาจริงๆเลย
อ๋อสีนี้สีนี้สีนี้
อันนี้แหละ
มาโวยวายอะไรกันอะไร
อันนี้เต้นเองหรือว่ามันอยู่ในซีนฮะ
เต้นเองอ่ะ
นี่ไงผมว่าแล้ว
สนุกมากได้ทำอะไรหลายอย่างอย่าลืมติดตามผลงานของพวกเราสองคนด้วยนะครับฝากด้วยนะครับบ๊ายบาย
ขอเสียงปรบมือให้กับเบื้องหลังของเราด้วยนะครับ
โอ้โห
ค่ะเห็นแล้วก็สนุกจริงๆนะ
เชิญกลางเวทีเลยครับ ใช่
นะคะ
ใช่
แต่เชื่อเลยว่าเขาก็ต้องเต็มที่มากๆเพราะว่าโอ้โหแดดก็ถือว่าเต็มๆเหมือนกัน
ถูกต้อง
แรง
ค่ะ
เต็มเต็มครับ
มาก
นะครับ
เต็มเต็ม
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนเนี่ยเชิญชวนทุกๆคนเนี่ยมาร่วมแคมเปญนี้กับเราดีกว่า
ได้เลยครับ
นะครับความสนุกอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเชิญชวนให้เต็มที่เลยมา
ค่ะ
ได้เลยครับทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าโออิชิเนี่ยมีรหัสใต้ฝาอยู่ใช่ไหมครับ ทุกคนเนี่ยสามารถทำประโยชน์กับรหัสใต้ฝานั้นได้ โดยการโหลดแอปครับของโออิชิคลับครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครยังไม่โหลดนะขอให้โหลดเลยนะครับ ขอร้องครับ
ครับผม
แล้วก็แคมเปญนี้จะสิ้นสุดในวันที่ 30 พฤษภาคมครับใช่
ค่ะ
ก็สามารถไปกรอกรหัสใต้ฝา แล้วก็เข้าไปในแอปของโออิชิคลับได้เลยครับ
โห
ครับผม
ครบแน่นทั้งข้อมูลแล้วครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเจมีไนน์จัดหมดทุกอันที่ผมกำลังจะพูดสุดยอด
ค่ะ
ใช่ แต่ว่าจะมีแบบว่าติดตามรายละเอียดได้ครับที่เป็น
ครับ
Facebook ของเป็น Oishi Drink Station ครับ ใช่ ก็
ใช่ครับ
สามารถไปติดตามรายละเอียดได้ที่นั่นครับ ครับ ฝากด้วยนะครับ
ฝากกันด้วยเพราะกิจกรรมนี้ของรางวัลดีมากๆอย่างที่พี่ก้อยได้บอกไว้หลากหลายอย่างเลยรวมของรางวัลกว่า6ล้านบาทคุณคิดดูแล้วกัน
ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้อง
มีเวลาถึง30พฤษภาคมนี้นะครับ
ใช่ค่ะหลังงานเลิกนะคะที่ฉันขอฝาอันใหญ่2อันนะคะเผื่อจะได้สิทธิ์เพิ่มด้วยเนาะฮะ
เดี๋ยว คุณมามอไซค์ไหมถ้ามามอไซค์เอากลับมาได้นะ
มันโทษขับรถมาค่ะ
โอเคโอเค
แต่เดี๋ยวจะขับรถที่เป็นรถไฟฟ้าเป็นรางวัลกลับไปด้วย
นี่
นี่
พี่ก้อยบอกได้แต่ว่าไม่ให้แค่ฝาให้ทั้งขวดเลย
ค่ะ
แต่ว่ารางวัลนี้มันจะมีพาไปญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
เป็นทริปไปญี่ปุ่นที่เราไปกับพวกเราสองคน
ถูก ซึ่งไปกับคุณสองคนด้วยไง
ค่ะ
ใช่ครับใช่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 เป็นไงล่ะ
ใช่แล้ว
exclusive ปะล่ะ
ใช่ และคิดดูว่าไปญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำอะไรคือแช่ออนเซ็นไง
เยอะ
อุ้ย
โอ้
ไม่อยากคิดแล้วไม่อยากคิดแล้ว
โอ้ยแช่ออนเซ็นด้วยกันเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะสิ
โห
ค่ะ
ตายแล้ว
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะไปไหนยังไง
ต้องลองไปดูว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนะคะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดก็คือต้องร่วมลุ้นแคมเปญนี้ของเราก่อนนะคะกับโออิชิของเรานะคะ
ถูก ใช่เลยครับ
ครับ
ค่ะ
ผมอ่ะตอนนี้สำหรับช่วงนี้ขอเสียงปรบมือกับเจมีไนน์และโฟร์ทก่อนเลยครับ และกิจกรรมต่อไปของเรา
ค่ะ
เราจะมีเกมสนุกๆนะครับมาให้ทุกคนได้ฟินนะครับจากโออิชิของเราและเจมีไนน์โฟร์ทด้วยนะครับซึ่งแต่ละเกมเนี่ยเราจะมาหานะครับ ลุ้นเป็นผู้โชคดีทั้งหมดตรงนี้มีโอกาสเป็น4คนผู้โชคดีที่จะขึ้นมาเล่นเกมบนเวทีกับเจมีไนน์และโฟร์ทด้วยนะ
ค่ะ ถูกต้อง
อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ
นะคะค่ะขออนุญาตนะคะแบ่งเป็นโซนนะคะทางด้านขวามือของพวกเรานะคะทางด้านนี้นะคะทางด้านในนี้นะคะจะรับบทนะคะเป็นโซน
ได้
A นะคะเป็น
อันนี้โซน A นะ
ใช่ fan zone เป็นโซน
จำไว้
A นะคะสำหรับ
ครับ
fan zone ทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะของพวกเรานะคะจะรับบทเป็น fan zone
โอ้โห
B นะคะทุกคนค่ะ
ใช่ครับก็คือง่ายๆ2โซนนี้เราจะแข่งร่วมกันนะครับ
นะคะ ถูกต้อง
โดยจะมี2เกมให้แข่งขันกันสะสมคะแนน
ถูกต้อง
โซนไหนที่ทำคะแนนสูงสุดก็สามารถเอาชนะไปได้โซนนั้นเนี่ยเราจะคัดผู้โชคดีมา3คนนะสำหรับโซนที่ชนะขึ้นมาบนเวที3คนแต่โซนที่แพ้เราจะคัดมาแค่คนเดียวเท่านั้น
ใช่ ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ด้วยการจับฉลาก
ใช่นะคะซึ่งจับฉลากนะคะก็คือจาก wristband นะคะที่เรามีที่ข้อมือของเรานั่นเองนะคะดังนั้นนะคะอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะคะหรือว่าใครรู้สึกรำคาญรู้สึกร้อนอะไรจะตัดทิ้งอย่าเพิ่ง
มีคนตัดทิ้งไปแล้วด้วยเหรอ
อ้าวใครจะไปรู้คุณขา
อย่านะตอนนี้เก็บขึ้นมาใส่กันไว้ดีๆเลย
ใช่นะคะแล้วเดี๋ยวนะคะเราขึ้นมาร่วมเล่นเกมนะคะพบกับเจมีไนน์โฟร์ทแบบใกล้ชิดกันเลย
ใช่ครับ ซึ่งไม่ได้เล่นกันเฉยๆเรามีของรางวัลแจกนะสำหรับคนที่ชนะจะได้เป็นเสื้อยืดพร้อมลายเซ็นจากโออิชิ
จ้ะ ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์โออิชิอีกหนึ่งลังรวมถึงเสื้อแจ็คเก็ตพิเศษด้วยรับไปเลย
ค่ะ อืม
แต่สำหรับทีมที่แพ้ก็ได้เป็นโออิชินะครับหนึ่งลังเหมือนกันแล้วก็เสื้อยืดพร้อมลายเซ็นเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ
โหขนาดแพ้ได้หนึ่งลังเลยเหรอครับ
ยังไงก็ได้อยู่ดีไงเพราะเราสะสมคะแนนกันมาแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องถือว่าพิเศษแล้ว
ค่ะ และในหนึ่งลังนั้นนะก็ยังมีฝาที่เอาไปร่วมลุ้นแคมเปญของเราได้อีกนะปะโถ
ถูก
ว้าว มันห้องมากเลย
มันโฮงมากค่ะหนูจ๋ามันโฮงมากนะคะ
เพราะฉะนั้นเราเข้าเกมแรกกันเลยดีกว่าพี่จ้า
ได้เลยจ้า
เกมแรกของเราชื่อว่าโอ
นะคะ
โอ้
อิชิสปาร์คจอยท้าวัดพลังเสียงสุดฟ้า มาอ่ะสำหรับเกมนี้ของเรานะครับ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นผมว่าเราอยากจะให้ทั้งเจมีไนน์และโฟร์ทเนี่ยลองไปเช็คดูว่าพลังเสียงของแต่ละโซนเนี่ยขนาดไหนเนาะพี่ก๊อฟเนาะ
คุณขาแล้วเรา
โอ้
เช็คกันไม่ธรรมดาเราจะมีเครื่องมือนะคะวัดระดับเสียงออกมาเป็นเดซิเบลเลย
yeah
ดูที่ว่าโซนไหนดังกว่ากันก่อนไหม
ถูกต้อง
เราจริงจังขนาดนั้นเลย
เราจริงจังขนาดนั้นค่ะคุณขาเดี๋ยวเราลงไป
โอ้โห
ดี
โซน A นะคะวัดพลังเสียงและ
โอเค
ดี
โซน B วัดพลังเสียงกันค่ะ
ไป
ได้เลยโอเคโซน A ก่อน
เราไปด้วยกันเลยเราไป
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับ
ด้วยกันเลยตรงนี้มา
นี่คือโซน A ก่อนใช่ไหม
อันนี้คือโซน A
โซน A ด้านนี้นะนี่คือโซน
นะคะ
A
นะฮะ
ลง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 
ส่วนนี้คือโซน A
นี่คือโซน A ค่ะ
นี่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ครับ
นี่คือโซน A
โซน A
นะคะ
ตรงนี้พวกเราจะไว้พวกเราคือโซน
โซน A
A นะ
จ้า
โอเค
เดี๋ยวลองให้เจมีไนน์และโฟร์ทลองขอเขาซาวเสียงหน่อยที่ขอเช็คเสียงหน่อย
ต้องมีเครื่องวัดเดซิเบลไหมครับ
อันนี้คือเราจะวัดเลยไหมคุณพี่ถ้างั้นเราขอเครื่องวัดเดซิเบลมาเลยดีกว่า
จริง
อ๋อเครื่องมีอยู่ที่ทีมงานอยู่แล้วเดี๋ยวเขาวัดให้เลย
นะคะ อ๋อโอเค เดี๋ยวทีมงานวัดให้โฟร์จ๋า
ๆเดี๋ยวผมจะพูดว่าเสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
นะคะ
ใช่
นะฮะ
อ๋อ
เสียงอยู่ใส
ให้ทุกคนแบบว่า ตะโกนมา
และทีนี้ขอให้สุดเสียงเลยนะมาดูก่อนว่าถ้าพลังเสียงเต็มที่เนี่ยเราได้เท่าไหร่กัน
ได้เลย ได้แล้วเราเหมือนเล่นเวฟนะเราเดินไปด้วยแล้วก็ไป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 เรื่อยๆแบบนี้นะ
ได้มาเราเดินเข้ามาหน่อยดีกว่าเราเดินเข้ามานิดนึง
จ้ะโอเค เริ่มต้นบริเวณนี้
เริ่มที่
โซน A ฝั่งนี้ค่ะ
อันนี้
อย่าลืมนะโฟร์จะเริ่มด้วยคำว่าเสียงยุใสเสียงยุใสสนั่นละอายเอ้ย
โซน A พร้อมยัง
เอา
เอายังเอายัง
เสียงอยู่สายเสียงอยู่สาย โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอเค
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 หยุดค่ะหยุด
โอเค
หยุด
ค่ะ
เสียงที่คุณทำได้ออกมา120 เดซิเบ
โอ
ล
้
เก่ง
โอ้โห
ผมบอกให้นะตรงนี้ทำกันเต็มที่มาก
มากๆค่ะ จ้ะ
ครับ
ข้างหลังอู้งานนิดหนึ่งข้างหลังมีการอู้งานนิดหนึ่ง
อ้าว
งั้นเราไปข้างหลังกันไหมครับ
ค่ะ
ตรงนี้ไม่เป็นไรเราถือว่าโซน A เราประมาณนี้แล้ว
เราย้ายไปโซน B ดีกว่า
เราลองดูโซน B กันบ้าง
จ้ะ
โอเค
ได้เลย สู้ได้หรือเปล่า
ค่ะ อ่ะฝั่งนี้มีไหมมีคำอะไรที่จะเป็นการเริ่มต้นในการกรี๊ดไหม
ใสอยู่เสียง
นั่นว่าแล้วฝั่งนั้นเสียงยุใสฝั่งนี้ใสยุเสียง
มันต้องอย่างนี้
เจมีไนน์เซมาดีกว่า นี่ เอาไหม
เตรียมตัวนะคะ
เจมีไนน์เซมา โอ้โห
ได้ออกมา
หยุดค่ะหยุดค่ะ
โห
ได้มา120 เดซิเบลเท่ากันเลย
แต่ว่า
โทษทีมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ
คุณขาครั้งหน้าเราจะวัดเป็นจุดทศนิยมด้วย
โอเค
นะ
ดูให้ละเอียด
ใช่ดูให้ละเอียดเลยถึงแม้จะเป็น120แต่ว่าจุดเท่าไหร่จุดเท่าไหร่ว่าไป
อ่า
ได้งั้นตอนนี้เราเชิญทั้งสองคนพรีเซนเตอร์เรากลับขึ้นเวทีดีกว่าไป
นะคะ ได้เลยค่ะ
เจมีไนน์โฟร์ทตรงนี้
ค่ะ
โอเคโอเค ถือว่าโซน A โซน B ทำกันได้ดีแล้วใกล้เคียงกันมากๆ
จำไว้นะคะว่าระดับเสียงประมาณนี้นะคะคือ120เดซิเบล
ถูก
นะคะ
แต่การแข่งขันของเรากฎกติกามีดังนี้ครับ
จ้า
ครับ
เราจะเริ่มกันทีละโซนนะเริ่มจากโซน A ก่อนโดยที่เราจะให้เจมีไนน์โฟร์ทเนี่ยช่วยกันจับขึ้นมาในกล่องฉลาก
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
เราจะมีเดซิเบลเสียงตั้งแต่100 ถึง 1,000 จับมาได้เดซิเบลเท่าไหนคุณต้องเปล่งเสียงให้ตรงกับเดซิเบลนั้นให้ได้มากที่สุด
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคุณโบเดี๋ยวก่อนนะ
1,000 เดซิเบล
ถ้าเกิดว่ามันจับได้
อ๋อ
1,000 เดซิเบลขึ้นมา
ผมว่าต้องมีหูแตก
ขอไมค์ผมไปได้เลย
โอเค
เอาไมค์ไปได้เลย
แล้วถ้าจับได้10 เดซิเบลออกเสียงไง
ก็ไม่รู้ก็ต้องเอาให้เบาที่สุดอ่ะ
อยู่ที่โชคและดวงด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าก่อนที่เราจะกรี๊ดหรือว่าส่งเสียงกันเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ว่าอยู่ดีจะมากรี๊ดกันเลยเราจะให้ทั้งสองหนุ่มของเราเนี่ยมีท่าก่อนที่จะมีการส่งเสียงกรี๊ดและส่งเสียงเชียร์
ถูกต้องนะคะ
สำหรับทีม A ของเรานะครับจะให้ทั้งสองหนุ่มทำท่าผลัดกันป้อนโออิชิแล้วจ้องตากัน ถ้ายังไม่ทำท่านี้ยังไม่ต้องกิน
ค่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้คือสัญญาณว่าพอเราเห็นเขาทำท่านี้แล้วเรารู้สึกฟินอย่างไรเรากรี๊ดออกมาเลย
ถูกเลยคุณก๊อตจิ
นะคะ นี่คือท่าของทีม A นะ
ครับ
ใช่
ทีม B นะคะคุณขาเป็นท่าที่ อยู่ใน TVC
เมื่อกี้ที่เราเห็นกันเลย
ใช่ที่เขาวิ่งเข้าหาการถือใบชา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 วิ่งมา spark joy อย่างนี้นะคะ
โอเค
เห็นท่านี้ก็กรี๊ดขึ้นมา
ถูก
แต่ก่อนอื่นโซน A ของเรานะครับเดี๋ยวให้สองหนุ่มจับก่อนดีกว่า
ค่ะ ว่าได้กี่เดซิเบล
ถูก
นะคะกี่เดซิเบลนะคะพยายามทำให้ได้ตามนั้นนะทุกคนนะเพราะว่ามันมีผลนะคะในเกมต่อๆไปด้วยนะคะ
มาเลยครับ ใช่เลยครับพี่ก๊อตจิตอนนี้มาวัดกันดูก่อนนะครับว่าได้ออกมาเป็นตัวเลขเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าได้ใกล้ๆกัน120เมื่อกี้จะสวยมาก
ถูกต้องเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ทดลองไปแล้วว่าประมาณ120
ก๊อตจิได้มาเป็น
โอ้โห
300 เดซิเบล
300เดซิเบล
เดซิเบล
ตายตายตาย
โอ้โห
ดังนั้นเมื่อสักครู่นี้ต้องกรีดให้ได้ประมาณอีกหนึ่งเท่า
เฮ้ยแต่ผมว่าทำได้นะถ้าทั้งก้อนเนี้ยโซนเอรวมพลังผมว่าทำได้
ฮะ เพราะว่าคุณโบบอกว่าด้านหลังมีการอู้
ก็นิดหน่อยจริงๆเขาพยายามส่งเสียงแล้วแหละขอส่งมากขึ้น
โอ้
เป็นคนเหนือกับเจ้าด้านหลังก็อู้เนอะ
อู้มากไม่ได้เนาะ
ก็คือแบบว่า ผมกลัวว่าวัดมาแล้วใช่ไหมว่า 300 เดซิเบลเนี่ยกระจกตรงนั้นจะไม่แตกใช่ไหม
ครับ
ว้าย
มีโอกาสสั่นเบาๆแต่ไม่แตกแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
โอเคโอเค
เพราะตรงนี้สร้างมาอย่างแข็งแรง
ค่ะ
อ่า
เพราะถ้าที่ทานอาหารอยู่ด้านบนระวังนะคะหล่นลงมานะคะอย่าเพิ่งนะคะเสียงกรี๊ดดัง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่น่าแรงขนาดนั้นมั้ง
จ้ะโอเค
เออ
น่าจะพอไหว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ขออุปกรณ์ของเราเลยนะครับขอ
ค่ะ
ได้
ขวดโออิชิมาเลยดีกว่า
อุ้ย
มา
จะต้องทำท่าแบบว่าไขว้มือแล้วก็ดื่มแล้วก็จ้องตากันในบท
ใช่ ถ้ามาปุ๊บก็กรี๊ดได้เลย
จ้ะ อย่าลืมนะจ้องมองกันอยู่ได้ของใจเรือบ่าวเพ
เฮ้
ไอเราก็แค่นี้
เฮ้
อยู่ดีๆก็มากันมา
เฮ้
พอดีกว่าน้องไม่รู้จักเพลงนี้จ้ะ
ครับผม
พร้อมนะคะพร้อมครับ
เจอนะ
คุณเตรียมตัวน่ะ
ขวดดื่มปุ๊บกรี๊ดได้เลยนะกรี๊ดดังๆยาวๆ
1 2 3อีกดังอีกดังอีก
300 300โอเค จุด
ค่ะ
ตัวเลขที่ออกมานะครับเดี๋ยวให้ทีมงานเก็บไว้ก่อน
จะพูดเลยไหมเราจะบอกเลยไหม
เอามาเอามาเลยไหมเอามา
บอกเลยไหม
ได้
เลยไหม
อ่ะบอกไว้ดีกว่าเผื่อว่าอีกฝั่งหนึ่งจะได้มีการแข่งขันเพิ่มเติม
ผมไป ตัวเลขเท่าไหร่ครับขึ้นมาบนหน้าจอเลยได้ไหม ยิงมาเลยได้ไหม
เป็น ดิฉันบอกให้ดิฉันทราบ
มีไหม โอเคเท่าไหร่ครับ
126.9 เดซิเบลค่ะ
โอ
โอเค
้
โอ้
126.9 เดี๋ยวเรามาดู
ยากนะ
ค่ะ
ว่าความต่างมันต่างกันเท่าไหร่แล้วกันเนาะ
ถูกต้องนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าฝั่ง B นะคะทำได้มากกว่า 126.9 แสดงว่าแฟนโซนฝั่ง B ชนะนะ
ถูกต้องแต่ว่าเดี๋ยวฝั่ง
จริงชนะนะ
B ต้องมาจับก่อนนะว่าเอาเท่าไหร่เนาะ
โอเค
เออ
โอเคอ่ะ
โอเค
ต้องจับไหมหรือว่าอันนี้อยู่นู่นละ
นี่กล่องนี้เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาจับให้โซน B บ้าง โอเคครับ
อ๋อตัวเลขจะไม่เท่ากัน
ใช่ตัวเลขไม่เท่ากัน
พยายามอย่าจับให้ได้พันนะเจมีไนน์
ใช่ เมื่อกี้300ไปแล้วนะเฮ้ย ออกมาเป็น อย่าบอก
300 ครับ
300 เดซิเบล
นะคะเป็นเดซิเบลที่เท่ากัน
โอเค
นะคะดังนั้นที่ฉันบอกไปแล้วถ้าฝั่งโซน B ของเรานะคะกรี๊ดได้มากกว่า 126.9 เดซิเบลนะคะดังนั้นฝั่งแฟนโซนฝั่ง B ชนะไปเลยนะ
จะได้1คะแนนเลยทันทีนะครับ
จ้า ค่ะ
อ่ะแต่ว่าอันนี้ต้องทำท่าเหมือนในโฆษณาเมื่อกี้ที่หลายๆคนดูกันไม่ทัน
จ้า โอเคมาถ้าอย่างนั้นใบชาอยู่ที่ไหนจ๊ะใบชา
ขอเบิกใบชาได้ไหมครับ
มาโอ้โห
ใบชายักษ์
ไม่น่าเชื่อใบชาทีแรกผมจะหยิบตรงนี้ใบชานี้ปรากฏมันเล็กไปว่ะ
ค่ะ กลัวไม่เห็นกลัวไม่เห็น
ใบชานี้ดีกว่า
โห
นะคะ
มัน
โอเค
เป็นยังไงเป็นยังไง
จะพูดว่าไง ยา
โอเค
จริงๆ
เออไปยะ
ในโฆษณา
โอเคและเมื่อไหร่นะคะที่โฟร์ทนะคะวิ่งนำใบชามาแล้วเจมีไนน์นะคะไปจับมือโฟร์ทเข้าไปก็กรีดได้เลยนะ
ครับผม เต็มเสียงนะเต็มเสียงเลย
โอเคพร้อม1 2 3
Action
เอ๊ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอ๊ะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
คุณ มันสูสีดูดีจูสีหมูหมี่กันมาก
อ่า
ตอนนี้ไม่รู้แล้วเดาไม่ออกฟังจากหูนี่เราเดาไม่ออกนะ
ค่ะ
ว้าว
เฮ้ย 128.2
อ่า
ดังนั้น
ก็คือชนะ
แฟนโซนฝั่งบีชนะไปค่
ยินดีด้วยครับ
สุดยอดครับ
ะ
โซน B ได้ไปก่อน1คะแนนแรกในเกมที่1ของเรา
อ่า
Yes
ยอดเยี่ยมมากนะครับแต่ว่าจริงๆถือว่าสูสีนะทีม
ค่ะ
A ก็ถือว่าทำได้ดีมากคะแนนมันเฉียดกันนิดเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ ถูกต้องนะคะแต่ไม่เป็นไรเก็บคะแนนไว้ก่อนนะคะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเรายังมีเกมต่อไปค่ะคุณโอค่ะ
ถูกต้อง
ครับ
เกมต่อไปนะคะชื่อเกมว่าโออิชิเปิดการ์ดสุดปังลุ้นพลังสุดฟิ
เย
น้ นะคะ
กติกาเกมนี้ก็คือง่ายๆเราจะมีการ์ดโปเกมอนนะครับขึ้นมาให้จับกันคนละ3ใบ
ครับ
ถูกต้อง
นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนเนี่ยแบ่งทีมกันไปเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับจับ3ใบขึ้นมาในนั้นมันจะมีการ์ดตัวต่างๆ
ค่ะ
และมีค่าพลังที่ไม่เหมือนกันด้วย
ค่าพลังนะคะทั้งหมดมี4ระดับค่าพลังเนาะมี60ค่ะ70ค่ะ80ค่ะและ90ค่ะ
ครับ ซึ่งเจมีไนน์กับโฟร์ทก็ไม่รู้ว่าแต่ละใบเนี่ยมีพลังเท่าไหร่บ้างเพราะเราจะแกะใหม่จากซองเลยนะ
ค่ะ
แต่ก่อนแกะเราจะให้แต่ละทีมเนี่ยได้ลองเลือกก่อน60 70 80หรือว่า90ให้เดาค่าพลังก่อน
ค่ะ ถูกต้องนะคะลองตะโกนกันขึ้นมานะคะแล้วเดี๋ยวจะมีการสรุปนะคะว่าแต่ละการ์ดนะคะแต่ละใบนะคะสรุปเป็นค่าพลังเท่าไหร่
ครับ ใช่สรุปในทีมกันมาเองถ้าเปิดมาแล้วสมมติว่าข้างล่างบอก60เปิดการ์ดมาได้ค่าพลัง60เหมือนกัน
จ้ะ
ได้ไปเลย1คะแนน
ค่ะ
มี 3การ์ดแปลว่าถ้าตอบถูกทั้ง3การ์ดก็ได้ไป3คะแนน
ครับ
ถูกต้องนะคะ
ครับ
ไม่ใช่แค่3คะแนนด้วยมันจะมีการบวกค่าพลังด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะ ถูกต้องค่ะและค่าพลังทั้งหมดนะคะที่จับมาได้นะคะจะนำมาบวกกันเพื่อเป็นคะแนนเช่นเดียวกันสมมติว่าจับขึ้นมาเป็น
ครับ
Yes
60 70 80 3ใบเอามารวมกัน
เออ yeah
210
คุณเก่งเลขเนาะ
ครับ
โอเคค่ะเป็น210อันนี้ก็เก็บไว้แล้วถ้าทายถูกอีกก็บวกไปอีก3คะแนน
นี้ ครับ ถูกก็เป็น
ครับ
จ้ะ
213คะแนนอย่างนี้เป็นต้น
คุณเก่งเลขเนาะ
มันบวกอีก3คะแนนเองก็จี
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นสะสมให้ได้เยอะๆแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าการ์ดของเราเนี่ยค่าพลังต้องเยอะด้วย
ค่ะ ถูกต้องนะคะ
ครับ
โอเค
ขั้นตอนแรกดังนั้นเรามาจับการ์ดค่าพลังกันเลยค่ะ
ครับผม
มาเลยจ้ะ
มาขอการ์ดเลยขอการ์ดเลยคนละ3ใบนะครับ
จากการ์ดโปเกมอนจับขึ้นมาเลยนะคะคนละ3ใบ
ถูกต้อง
ซึ่งอันนี้
เห็นไหม
ซีลปิดอย่างดีนะ
เราไม่รู้ทีมงานก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลย
ใช่ ไม่ได้มีการแกะไม่ได้มีการอะไรขึ้นมาเลย
ไม่มีเพราะฉะนั้นคะแนนเกมนี้เยอะมากทั้งสองทีมยังมีโอกาสเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
ไม่มี ค่ะ
โอเค
เอาเป็นว่าเราเปิดใบแรกของเจมีไนน์ก่อนดีกว่าแต่ว่าก่อนจะเปิด
ได้ เลือกฝั่งก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเจมีไนน์ต้องอยู่ฝั่ง B ป่ะ
ฝั่ง B
ตามตำแหน่งที่ยืนเลยแล้วกันนะ
ฝั่งบีครับ
ใช่ฮะใช่ฮะอ่ะค่ะ
ฝั่ง B ต้องเลือกมาก่อนว่าคิดว่าใบแรกจะได้ค่าพลังเท่าไหร่ครับ
60 70 80หรือ90คะ
ลองช่วยกันคิดมาจะรวมๆสรุปมาเลยเอาพลังเท่าไหร่ดี
ตะโกนมาเสียงแรกเลย
70เหรอ
ชูนิ้วชูนิ้วมา
อะไรนะ
ชูนิ้วอะไรก็ได้อย่าชูนิ้วกลางมาตกใจ
70
เดี๋ยวไม่มีถ้ามีนิ้วกลางเอาชี้กับโป้งกันมาด้วย
โอเค นิ้วอะไรจ๊ะ
ส่วนใหญ่น่าจะ70นะครับ
80ส่วนใหญ่ครับ
เท่าไหร่จะเป็นไงว่า
คุณลองเลือกเอา
ส่วนใหญ่ผมว่า70นะใช่ไหม
โอเคงั้น
หรือว่า80หรือ
เอาเท่าไหร่ลูก
7 7 7 แน่
เอา7 7เอา7 7 ก็ได้อ่ะ7
7นะ
7
สรุปว่า70นะ 70นะ
ค่ะ การ์ดใบแรกของเจมีไนน์นะคะฝั่งแฟนโซนนะคะตอบว่า
ครับ
70เดี๋ยวเรามาดูใบแรกกันว่าเป็นเท่าไหร่
เปิดมาให้ได้70นะจะไปไหน
70 70 70
ออกมาเป็น
70
70
โอ้ยเวอร์มากยาก
โอ้ ไปแล้วนะโฟร์ทเขาไปแล้วนะ1คะแนนนะ
เอาสิ
ค่ะ
เราเล่นให้หมดไปเลยนะ
เล่นให้หมดฟังไปเลยนะคะ
อย่าไปยอมเขาอย่าไปยอมเขาฝั่ง
ใบที่
เดี๋ยว
เอ
เอรอไว้
2 นะคะใบที่2ของเจมีไนน์นะคะค่าพลังเท่าไหร่
60 ถึง 90ครับ
60 70 80 90ค่ะเท่าไหร่คะ
60เหรอ
60
60
คุณลองสรุปกับหัวหน้าทีมคุณดู
60นะ
60โอเค60
โอเค
60 ครับ
นะ
60
ค่ะ60
ตอนนี้คุณมี70คะแนนบวกกับอีก1คะแนนอยู่นะครับ
ถูกต้องนะคะใบนี้ต้องเป็น60นะคะเพื่อเพิ่มคะแนนฝั่งเรานะคะ
ยังไงยังไงต้อง60นะครับ
และค่าพลังในใบที่2ก็
โอ้โหผมชอบการรัวลิ้นของคุณจริงๆมันฟังแล้วมันตื่นเต้นดี
ค่ะใช่ค่ะ มันจะมีความ